สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด หน้าตาแบบนี้เลยครับเขียนรายละเอียดมาให้นะครับ จากคุณสมนึกนะครับจังหวัดกระบี่ ครับเขียนมาว่าอินเวอร์เตอร์ สี่จุดสอง ยี่สิบสี่ โวลต์อาการเสียขึ้นโค้ด ศูนย์เก้า นะครับใช้แผงลองจิ สี่สี่ห้า โวลต์ลอยอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ครับใช้แปดแผงอนุกรมกันทั้งหมด แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี สี่ร้อยแปดสิบ แอมป์ ตั้งชาร์จ หกสิบ ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับในการตั้งค่า เป็นรุ่น MPS-VMIII นะครับ สี่สองศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู สี่พันสองร้อย วัตต์นะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ เป็น High Volt ครับ เครื่องนี้นะครับยังไม่เคยผ่านการซ่อมครับเป็นของปี สองพันยี่สิบสอง ขีดมาร์กเดือนไหนไม่รู้ครับเห็นไม่ชัดน่าจะเดือนธันวานะครับ ยังไม่เคยแกะ คิว ซี ติดอยู่ตรงนี้ แกะออกมาแล้วครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับ ว่ามีจุด ที่ สงสัยจุดใดบ้างนะครับ มีรอยไหม้รอยแตกอะไรให้เห็น ดูจาก ไอ จี บี ที สภาพยังดีอยู่นะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับตัว capacitor ตัวนี้ครับตัวเล็กครับ ข้างในก็จะเหมือนเครื่องฟ้าขาวรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่จะมีหม้อแปลง ไอ จี บี ที อยู่สองตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีบูทบัคด้านบนครับ มาดูโอ้เจอแล้วนะครับ ที่จุดนี้ครับจะเห็นว่า ลายปริ้นของขา มอสเฟตครับ ขาดไปเลยนะครับ ดูมอสเฟตครับ เบอร์นี้เคยผ่านตามมานานมากแล้วนะครับ เป็นเบอร์ใหม่ๆเนี่ยแหละครับ คือว่าเบอร์นี้ไม่ค่อยมีใครใช้กัน เดี๋ยวลองวัดดูนะครับว่า เสียที่ไหนบ้าง เจออีกจุดนะครับก็คือจุดนี้ครับเป็นตัว อาร์ เจ้าประจำครับ ขนาดหนึ่งร้อยโอห์มครับถ้าเป็นตัวเลขก็จะเป็น หนึ่งพัน นะครับ ไม่ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ สัญญาณนะครับที่จะจ่ายให้มอสเฟตเพี้ยนครับแล้วก็ทำให้พังได้ รู้สึกว่าตอน หลังๆนี้นะครับจะใช้เป็นตัวเล็กครับ รุ่นก่อนๆนี้นะครับก็จะใช้ตัว อาร์ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวใหญ่ให้นะครับ ก็เสียไปสามชุดนะครับเหลืออยู่ที่สี่ตัว ถ้าเบอร์นี้ไม่มีนะครับผมก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับสิบสองตัว โอ้ ไม่ใช่ สิบสอง ครับ สิบหก ครับ ระบบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ดูที่จุดนี้ครับ จะเห็นว่าเขาดามไว้ด้วยนะครับ ดามเพื่อให้ลายวงจรนี้นะครับ รับกระแสได้มากขึ้นครับ เนื่องจากว่าระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ จะกินกระแสเยอะกว่าระบบ สี่สิบแปด โวลต์เท่าตัว ถ้าดึงกระแสเยอะๆนะครับ ลายวงจรพวกนี้มันจะร้อนครับ ไล่วัด ไอ จี บี ที นะครับ ด้านบนนี้นะครับ มีช็อตอยู่ แปด ตัวนะครับ เหลือตัวบนตัวเดียวครับ คือวัดในวงจรนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีช็อต แต่ถ้าเอาถอดออกมานะครับ ก็อาจจะไม่เสียอย่างที่บอกก็ได้นะครับ ต้องรื้อออกมาก่อน อ๋อ รื้อนะครับ รื้อออกทั้งหมดก็มีอยู่ สิบหก ตัวนะครับ ถ้าเป็นรุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ส่วนมากก็จะมีแค่ สิบสอง ตัว แต่รุ่นนี้มัน สี่พันสองร้อย วัตต์นะครับ บอร์ดเท่ากันนะครับ แต่อยู่ที่การเขียนโปรแกรมในบอร์ดคอมพิวเตอร์ ก็เหลือตัวดีอยู่ ที่ สองสาม ตัวนะครับ และทีนี้ ไม่มีนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับ นี่เบอร์ใหม่ แล้วก็ ด้าน ไอ จี บี ที ครับ ก็เสีย เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับ แล้วก็จะทดสอบให้ดูอีกที เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ งานก็จะประมาณนี้ อันนี้ลายปริ้นมันขาดนะครับ ก็หาวิธีทำยังไงก็ได้ให้มันแน่นนะครับ ก็ถือเป็นการ modify ให้ด้วยนะครับ เปลี่ยน MOSFET ไปทั้งหมดครับ สิบหก ตัว แล้วก็ ไอ จี บี ที อีก ห้า ตัวครับ มีไดโอดด้วยนะครับ ไดโอด ultra fast ครับ มีไดโอดสามขาครับ อย่างอื่นก็จะมีตัว R ตัว C นะครับ ตัว R เสียไปเยอะนะครับ เนื่องจากว่าลายปริ้นมันขาด ครับ แล้วก็เปลี่ยนไล่วัด character อะไรต่างๆแล้วนะครับ ก็เหมือนจะ เข้าเข้าแก๊ปละนะครับ เข้าสู่ภาวะปกติ เหมือนเครื่องที่ซื้อมาใหม่ แต่นี้ modify ให้ด้วยนะครับ เทียบเท่ากับเครื่อง หกพันสองร้อย วัตต์เลยนะครับ แต่ยังไงก็ใช้ได้ไม่เกินแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกครับมันอยู่ที่บอร์ดคอมพิวเตอร์ ว่าเขาโปรแกรมมายังไงนะครับ เดี๋ยวประกอบเรามาทดสอบกัน เดี๋ยวทดสอบเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คือ switching ในด้าน เอ ซี นะครับ ตอนนี้จ่ายไฟจาก switching นะครับ เข้าที่ขั้วแบตแล้วนะครับ ผมจะเปิดไฟ เอ ซี นะครับ หน้าจอทำงานครับ แต่จะไม่มีการทำงานใดๆครับ เนื่องจากว่า เราไม่ได้ตั้งค่าชาร์จจากการไฟฟ้านะครับ ปิดนะครับ รอดับ ต่อไปนะครับ เปิดสวิตช์ power ครับ รอดู มีไฟออกมาแล้วนะครับที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์ครับ แรงดันแบตเตอรี่ ยี่สิบห้า ครับ จ่ายมาที่ ยี่สิบห้า กินกระแส จากแบตเตอรี่ สอง แอมป์แล้วนะครับ ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ที่เครื่องไม่เห็นนะครับว่ากินกระแส สอง แอมป์ แต่มีไฟออกแล้วนะครับ อุณหภูมิ ตัวนี้นะครับเป็นอุณหภูมิของ จุดนี้ครับ วัดไว้มี ยี่สิบเจ็ด องศา จุดนี้นะครับ เป็นจุดวัด ของ ในด้าน เอ ซี นะครับ นี่ จุดนี้นะครับ เซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็จะมี ด้าน ดี ซี to ดี ซี ครับ ตัวนี้ไม่แสดงนะครับ เดี๋ยวไล่ดูใหม่ครับ เครื่องนี้ไม่แสดงนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่สามจุดนะครับ จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ครับ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์อุณหภูมิครับ อันนี้ถ้าร้อนเกินก็ตัดครับ สองจุดนี้ครับ ถ้าภาค ดี ซี to ดี ซี ร้อนเกินก็ตัด อันนี้ถ้าด้าน Boost Buck Converter ร้อนเกินนะครับ หรือว่าไฟจากแผงมาเยอะ แผงทำงานหนักนะครับ Boost Buck ทำงานหนักตัดเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วครับ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวขอตัวไป พักผ่อนก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยประกอบ ก็จะมี ไฟนะครับที่อยู่ด้านหน้าเครื่องครับ ก็เหลือสายสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งก็มาจากบอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็เป็นไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ